ประวัติหนิวโต้วหม่าเมี่ยน เรียบเรียงโดยสมบูรณ์แก่นตะเคียน หนิวโต้วหม่าเมี่ยนเป็นชื่อของยมทูตสององค์ที่เรียกรวมกัน องค์หนึ่งคือหนิวโต้ศีรษะเป็นงัว ถืออาวุธคือสามง่ามและง้าวโซ่ ส่วนอีกองค์หนึ่งคือหม่าเมี่ยน ศีรษะเป็นม้า ถือมีดตะขอเหล็กโซ่เป็นองครักษ์แห่งยมโลก หรืออาณาจักรยมพิภพที่เรียกว่าเฟิ่งตู้โดยมีองค์ฮ่องเต้เรียกว่าใจเฟิ่งตู้ต้าตี้ ซึ่งหมายถึงเทพเหงียมล่ออ๋อง หรือเหยียนละหวางนั่นเอง แต่บางตำนานเรียกนรกว่าคุกใต้พิภพหรือตี้อี้ ยมทูตทั้งสององค์นี้มีหน้าที่ต่างจากอีกสององค์คือ เฮยไปอู่ฉางที่จะต้องไปจับดวงวิญญาณที่สิ้นอายุขัยยังโลกมนุษย์ หนิวโต้หมาเมี่ยนคงมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลการลงโทษดวงวิญญาณทั้งหลายในนรกแต่ละขุม ตามกำหนดเวลารับโทษ อาณาจักรยมพิภพเป็นอาณาจักรที่กว้างใหญ่เสมือนประเทศหนึ่ง และมีเมืองย่อยๆอีกสิบหัวเมือง มีท่านอ๋องทั้งสิบเมือง คอยกำกับดูแลการลงโทษ การพ้นโทษ โดยมีผู้ช่วยคือ หัวหน้าเพชฌฆาต จากตำนานกล่าวว่าหนิวโต้หมาเมี่ยนเดิมอยู่โลกมนุษย์ ถือเพศเป็นงัวและม้า ทั้งสองทำงานหนักมากจนล้มตาย องค์เทพเหยียนละหวางทรงเห็นใจในการทำหน้าที่ จึงทรงแต่งตั้งให้เป็นยมทูต ตามวัดจีนศาลเจ้าจีนบางแห่งมีภาพเขียน องค์เหยียนละหวาง ข้างหน้ามีองครักษ์ซ้ายขวาคือหนิวโต้กับหมาเมี่ยนยืนถืออาวุธ